แล้ว
ก็คือมันจะมีอะไรบางอันเป็น
ที่ต้องใส่เด้อ
มันเป็นชุดของมันแล้วก็มาใส่หมดทั้งหมดก็ถึง
ใส่ลงไป
อืม เอาได้ทั้ง
พอแล้วสองตัว
เอ้าสองตัว แล้วที่เหลือคะ
กินอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
นี่ที่เหลือ
อืมสี่สิบบาทกินหนึ่งอาทิตย์
กินหนึ่งอาทิตย์สี่สิบบาท
ใครทำได้
กิน กินมื้อนี้แค่สองตัว
เออ นี่แหละมื้อละสองตัว
แอป แอปเป็นร้อย กินสองตัว
มันยุคลุงตู่เนาะกินเยอะไม่ได้ ยุคข้าวยากหมากแพง
อ๋อยุคข้าวยากหมากแพงกินเยอะไม่ได้
อืม <laughs> แต่เป็นก้างเล็กนะ
ก้างเล็ก
อย่ากินนะเราอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีคาถา
ไม่มีคาถา อ๋อปลามันมีก้างไม่มีคาถานี่อย่ากิน คาถาอะไรอะคะบอกได้ไหม
ชื่อคาถาหมากินดู
หมากินดู
น้อย